สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูจันจิราจุกุลนะคะ คุณครูเป็นคุณครูบรรณารักษ์ หรือที่นักเรียนรู้จักก็คือเป็นคุณครูห้องสมุดค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานที่จะเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องนะคะ โดยที่ครูจะยังไม่บอกชื่อเรื่อง โดยในนิทานของคุณครูจะมีตัวละคร2ตัวค่ะ ตัวละครตัวที่1ก็คือเจ้ากระต่าย ตัวละครตัวที่2ก็คือเจ้าเต่าหรือ เอ๊ะ หรือจะเป็นนิทานที่เกี่ยวกับเรื่องกระต่ายกับเต่าหรือเปล่า คุณครูจะยังไม่บอกนะคะ เชิญนักเรียนรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เจ้าเต่าตัวหนึ่งเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปมา มาเจอเอาเจ้าเพื่อนเกลอคือเจ้ากระต่าย เจ้าเต่าก็ร้องทักเจ้ากระต่ายไปว่า มาเดินเที่ยวเล่นข้างนอกเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ เจ้ากระต่ายจึงพูดขึ้นว่าจะปิดทำไมอ่ะ เต่าก็มองหน้าเจ้ากระต่ายแล้วก็เดินจากไป เจ้ากระต่ายก็ทำหน้างงๆ เจ้าเต่านี่มันเป็นอะไรนะเดินหนีเราเนี่ย เราทั้งสองเนี่ยมาเจอกันเนี่ยต้องมาท้าแข่งกันวิ่งสิ เหมือนในนิทานไง เคยได้ยินหรือเปล่า เจ้าเต่าก็หัวเราะ <laughs> เจ้ากระต่ายเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้น คุยกับคนที่ไม่ใส่หน้ากากเนี่ยไม่อยากคุยด้วยหรอก เจ้ากระต่ายก็ทำหน้างงๆไม่เข้าใจ ทำไมล่ะ โควิดมันระบาดอยู่ทั่วไปเลยนะ ยังจะมาทำหน้าตลกอยู่ได้ เขาบอกเราเนี่ย ถ้าเราอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน ก็ต้องล้างมือบ่อยๆ แล้วก็จะออกไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากเอาไว้ด้วย เวลาไอจามก็จะต้องระวังอยู่ห่างๆกัน ไม่เข้าไปอยู่ใกล้ๆกัน ต้องเว้นระยะห่างพอสมควร เจ้ากระต่ายทำหน้าตกใจ งั้นลาก่อนและจะรีบกลับไปบ้านนะ จะปฏิบัติตามที่เธอบอกนะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานที่คุณครูเล่าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ โดยในนิทานของคุณครูก็จะมีตัวละคร2ตัวใช่ไหมคะ ตัวที่1อะไรเอ่ยคะ ตัวที่1เป็นตัวอะไร ตัวที่1ก็คือเจ้าเต่านั่นเอง ส่วนตัวที่2ก็คือเจ้ากระต่าย นักเรียนสงสัยกันไหมคะ นิทานสำหรับนิทานที่คุณครูเล่าไปเมื่อกี้ ยังขาดอะไรบ้าง ยังขาดชื่อเรื่องแล้วก็ข้อคิด คุณครูก็จะมีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนร่วมสนุกกันนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนชื่อเรื่อง แล้วก็ข้อคิดลงในกระดาษนะคะ ร่วมส่งคำตอบได้ โดยเอานำคำตอบที่ได้มาส่งครูในช่วงเปิดเทอม แล้วครูก็จะเลือกชื่อเรื่องที่โดนใจคุณครู แล้วก็มีของรางวัลให้นักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย